Guten Tag สวัสดีครับผมบักกับผมนายซิลชเนลอยู่กับเกม War Thunder เกมฟรีนะครับผมที่พวกคุณหาได้ท้าย stream หรือว่าจะใช้ตารางนี้ในการสมัครเกม และก็ดาวน์โหลดเกมนี้ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงอย่างมากนะครับ ส่วนวิธีการสมัครอยู่ด้านด้านขวาบนที่เป็นเครื่องหมายตกใจจะมีลิงก์ไปอยู่นะจ๊ะสำหรับใครที่ไม่รู้แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับผมโอเคนะครับผมหลังจากที่ทุกคนนะครับได้ทำการรับชมกับอ่า Leopard หนึ่ง เอ ห้า ไปนะครับผม ผมก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มีความคล้ายกัน แต่ว่ามีการเสริมในส่วนของเกราะขึ้นมานะครับผมรถถังที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็คือรถถังที่ชื่อว่า C สอง A หนึ่ง MEXUS หรือ Leopard C สอง A หนึ่ง MEXUS นั่นเองนะครับผมนั่นคือคันนี้นะครับ C สอง A หนึ่ง MEXUS นะครับผมเป็นรถถังอีเวนต์นะครับผมเห็นอย่างนี้นะครับมันได้มาจากอีเวนต์หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าอีเวนต์สองพันยี่สิบ OPERATION SUMMER นั่นเองนะครับผมแล้วก็อยู่ในอัปเดตที่ชื่อว่า Star Fighters นะครับผมจากเรื่องราวของรถถัง C สอง A หนึ่ง เนี่ยนะครับผมมันจริงๆนะครับรถถังคันนี้ครับมี มีดั้งเดิมของมันก็คือจะเป็นรุ่นที่เรียกว่า Leopard หนึ่ง C นะครับแต่ว่าทาง canada ครับได้ทำการอัปเกรดขึ้นมานะครับผมก็อ่าเป็นรุ่นที่ชื่อว่า C สอง นะครับผมแต่ว่าถ้าให้แยกก็คือจะเป็น C สอง A หนึ่ง นั่นเองนะครับ แต่ว่าในทีนี้นะครับในเวลาต่อมานะครับผมทาง canada ทำการนะครับผมทำการอัปเกรดขึ้นนะครับโดยทำการใส่ ชุดเซตอันหนึ่งนะที่เรียกว่า MEXUS นะครับผม MEXUS ก็คือ Modular Expendable Armor System นะครับผมคิดค้นโดยทางบริษัทของเยอรมันเองนะครับผมก็คือไอ้เกราะพวกนี้เนี่ยครับมันก็คือ composite นั่นเองนะครับผมมันคือเกราะ composite ทั้งหลายแหล่ที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับผมพวกเนี้ยนะครับผมแถวด้านหน้าตรงป้อมปืนเออด้านข้างของป้อมปืนตรงด้านหน้าของตรงตัวรถถังนะครับแล้วก็ด้านข้างรถถังอะไรประมาณนี้นะครับล้วนนะครับเป็นเกราะ composite นะครับผมซึ่งเกราะ composite พวกนี้นะครับผมมีประสิทธิภาพในการป้องกันในส่วนของพวก กระสุนพวก เอ พี ได้บ้างนะครับแล้วแต่ว่าหลักๆที่มันจะมีประสิทธิผลมากที่สุดก็คือจะเป็นตระกูลของกระสุนหัวระเบิดอะไรพวกนี้นะครับผมที่มันจะกันได้ค่อนข้างจะดีไม่ว่าจะเป็น missile เองหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าคุณเจอกับ tandem หรือว่าเจอกับ missile ที่มันหนักๆหน่อยนะครับผมก็ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับผมจนได้จนรอดนะครับผมมันก็ได้กลายเป็น Leopard C สอง A หนึ่ง MEXUS นั่นเองนะครับผมภายหลังนะครับผมถูกปลดประจำการนะครับผมและแทนที่โดย Leopard สองนะครับใน ราวๆประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะ นี่คือเรื่องราวของ C สอง A หนึ่ง นะครับผมทีนี้นะครับจากหลายคนเนี่ยนะครับก็จะสงสัยใช่ไหมครับว่าเออพี่ครับแล้วมันต่างไงกับ Leopard หนึ่ง เอ ห้า หรือ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง หรือเปล่าจริงๆนะครับถ้าใครเคยเล่นกับ หนึ่ง เอ ห้า นะครับมันจะมีความคล้ายกันมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระสุนเองนะครับที่มีเหมือนกัน Laser Range Finder ที่มีเหมือนกัน Thermal ที่ gen เดียวกันนั่นคือ gen หนึ่งนะครับผมคือเอาง่ายๆครับทุกท่านนะครับผมมันคือ หนึ่ง เอ ห้า ที่เสริมเกราะเข้ามาเท่านั้นเองนะครับแถมไม่พอทุกท่านนะครับผมมันมีอ่า rate เท่ากันด้วยนะครับผมซึ่งหมายความว่ามันค่อนข้างจะยอดเยี่ยมมากกว่าทางฝั่งของ Leopard หนึ่ง เอ ห้า ในเรื่องของเกราะแต่ว่าโดยในเรื่องของ Fire Power หรือแสงยานุภาพของมันเนี่ยนะครับมีอ่าเท่ากันนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลยเท่านั้นเองนะครับผมส่วนเรื่องของแนวทางการวิจัย modifications นะครับผมอันนี้เหมือนกับ Leopard หนึ่ง เอ ห้า นะครับผมถ้ามันจะมีทั้ง phase ในช่วงเริ่มต้นนะครับผม phase phase ช่วงเริ่มต้นเกมแล้วก็ late game นะครับในส่วนของเริ่มต้นครับก็จะเหมือนเดิมนะครับก็คือ Part เอ พี อี Horizontal แล้วก็กระสุน ดี เอ็ม สองสาม นะครับเพราะว่าในช่วงแรกพวกคุณนั้นจะเป็นกระสุน ที ดับเอส นะครับผมซึ่งแน่นอนเลยครับว่ามันยิงกับพวกที่ตระกูล อี ล่า หรือว่าพวก composite อะไรพวกนี้ค่อนข้างจะยากมากๆนะครับแล้วก็พอ late game ก็คือจะเป็นพวก Night Vision sorry เป็นพวก Thermal แล้วก็กระสุน ดี เอ็ม สามสาม แล้วก็ Laser Range Finder แค่นี้นะครับผมพวกคุณก็น่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นบ้างนะครับผมเรื่องของค่าซ่อมนะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยห้า Silver สำหรับใน Realistic นะครับส่วนเรื่องของลายนะครับผมอันเนี้ยนะครับก็จะมีนี่คือสี standard จะลงประมาณนี้นะครับผมจริงๆก็ไม่ค่อยต่างอะไรกันมากเลยนะครับก็อันนี้คือสี Winter สีทีโทนนะครับผมของทางฝั่งเยอรมันสีอันนี้สีทรายค่อนข้างสวยนิดนึงแล้วก็มีสีที่เป็นตัวที่อยู่ใน market ด้วยนะครับผมนี่คืออันนี้เป็นสีทรายแบบนี้เท่ไม่หยอกเลยทุกท่านนะครับเท่มากๆบอกตรงๆราคาเท่าไหร่วะโอ้โหแพงชิบหายเลย <laughs> โอเคช่างหัวมันแล้วก็อีกอีกสีหนึ่งนะครับผมก็คือจะเป็นสีนี้นะครับผม Royal Canadian Regiment Camo Camouflage นะครับผมอันนี้นี่คือสีของมันนะครับผมก็จริงๆส่วนตัวว่ามันที่มันเสริมเข้ามาก็มีเพียงแค่ไอเนี่ยนะครับผมแล้วก็ลายของมันประมาณนี้นะครับผมที่เหลือนะครับที่เป็นธงไทยกับดวงตานี่คือแล้วก็ตราพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นสิ่งที่ผมเสริมเข้ามาเองนั่นเองนะเชียนะครับผมประมาณแล้วชนี้เนอะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ C สอง A หนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในแมตช์นะครับก็จะลงประมาณไหนด่านนี้นะครับผมเคยเป็นด่าน test มาก่อนนะครับผมด่าน testing ground มาก่อนก็ถ้าใครที่แบบว่าอยู่มานานอย่างผมนะครับมันไม่ไม่ถึงชีวิตในโลกจริงนะหมายถึงว่าแบบเราเล่นเกมนี้มานานนะครับพวกคุณก็จะเห็นการความคืบหน้าด่านหลายๆด่านก็อาจจะกลายเป็นด่าน testing พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอย่างอย่างเช่น addition ด่านนี้นะครับที่เมื่อก่อนมันจะเป็นอ่า map ในการทดสอบนะครับสำหรับรถถัง โอเคครับ นี่คือ C สอง A หนึ่ง นะครับผม รถถังนะครับ medium tank ของทางฝั่งของ Canadian นะครับผม ใน faction ของเยอรมัน นี่คือกล้อง thermal ของมันนะครับผม เป็นมันคือ thermal Gen หนึ่งอยู่แล้วนะครับ มันไม่ต้องสื่ออะไรมากมาย แล้วก็มี Commander Sight แล้วก็มี Aim Mode ให้ใช้นะครับผม Aim Mode ก็คือเป็นการสั่งการนะครับผม โดยที่แบบว่าไอ้กล้อง Commander Sight เนี่ย โดยปกติสุขของมัน ถ้าไม่มีไอ้นี้นะครับ มันก็จะเป็นกล้องอิสระอารมณ์เหมือนเป็นกล้อง Binocular หรือเป็นกล้องส่องทางไกลโดยปกตินะครับผม แต่ว่าถ้ามันมี Aim Mode เมื่อไหร่หมายความว่า ยามที่เราทำการเล็งไปอย่างนี้ ป้อมปืนเราก็ทำการเล็งไปที่ทางเดียวกันนะครับ แต่ว่าความแม่นยำมันก็จะคนละแบบกับ scope อยู่แล้วนะครับผม แต่ก็อย่างน้อยนะครับ มันก็สามารถทำการยิงได้ในมุมสูง ในกรณีสมมติว่าถ้าคุณอยู่ในพุ่มไม้หรืออะไรประมาณนี้ หรือที่มันอยู่แนวต่ำแล้วคุณสามารถยิงออกไปได้อะไรประมาณนี้นะครับ มันสามารถใช้ Commander Sight Aim Mode ในการยิงออกไปได้นั่นเองนะครับผม ก็ใช้ยังไงก็ขึ้นอยู่กับหลากหลายสถานการณ์นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันจำเป็นที่ต้องใช้ทุกๆครั้งทุกๆครา ใช้ให้แบบว่าแบบอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่ามันสมควรที่ต้องใช้อะนะครับผม แล้วก็ Laser Range Finder นะครับ แบบนี้นะครับ สามารถตั้งศูนย์ได้ได้ปกตินะครับผม Laser Range อ่า Finder ส่วนใหญ่มักจะมีเป็นระบบในการตั้งศูนย์ได้เองอยู่แล้วนะครับผม มันไม่ค่อยอ่าผิดแปลกอะไรมากมาย ดูอยู่ข้างหน้า มองไม่เห็นอยู่เหนือหัวมัน ผมมองไม่เห็นอะ ต้องใช้กล้อง Holy shit ศัตรูอยู่ตรงนั้นหมายความว่า Engine อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมต้องยิงเขาทะลุไปอย่างเงี้ย โอเค destroy Thermal เองบางครั้งบางคราวก็ ถ้าใช้ถูกจังหวะมันก็จะเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Thermal ก็ได้ อย่างที่เช่นอย่างเงี้ยแบบควันอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้พุ่มไม้เราไม่สามารถที่จะทำการยิงล้มได้เองแล้วนะ คือถ้าเราไม่เข้าเข้าทำการเข้าไปชนเนี่ย มันก็จะไม่ล้ม อันนี้ส่วนตัวว่าแบบบางครั้งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนตัวเฉยๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าใครไปฟ้องหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ผมว่ามันควรที่จะโค่นได้โดยการใช้ปืนนะครับผม ไม่งั้นมันเกะกะเนี่ยเห็นไหมตัวอยู่ตรงนั้นโอ้ยชิบโอ้ยชิบหายละ ผมมองไม่เห็นอะอ่ะโอเค ประตูอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ว่าผมมองไม่เห็นเอง นี่ไงวาลเชียยิงผ่านพุ่มไม้เลเซอร์ลิงไฟเดอร์เตรียมตัวไว้ก่อนเลยถ้าถ้ามีก็ยิง ดูรอยแคทที่วิ่งผ่านไปเราไม่มีสเกลนะครับผมก็อาจจะต้องเล่นลำบากนิดนึง ถ้าใครอยากเล่น ทางฝั่งนู้นมีสหรัฐอเมริกากับรัสเซีย ตะกี้ตะกี้นั่นเป็นทีทีเจ็ดสองที่เจ็ดสองนี่หัวมันค่อนข้างหนา แต่ยื่นมาว่าตะกี้นี้แบบ
We've captured most of the strategic zones.
Leopard มัน Leopard หรือ Leopard เนี่ยนะครับ มันคือผมว่าหลายประเทศก็ใช้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ก็จะมีตัวพรีเมียมอย่างที่พวกคุณเคยเห็นนะครับผมนั่นคือไอ้เจ้าอาโนหรือหนึ่งอ่าเขาเรียกว่านะอ่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เอ หนึ่ง เอ ห้า N N O นะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวพรีเมียมนะครับ โอ้โอ้ชิบหายแล้วเราผมอยู่แนวนี้ดีกว่าไอ้เหี้ยเกือบไปละ สู้แถวนี้ แป๊บเรียบร้อย ส่วน เอ พี หรือหัวเข็มนะครับผมแม้ว่ามันการเจาะเกราะมันจะดีมากๆแต่ว่าเชื่อครับผมพยายาม พยายามแบบว่ายิงเขาเรียกว่าไงนะเข้ารังรังรังกระสุนดีกว่าครับผม คือใน rate นี้เนี่ยครับส่วนใหญ่ครับไอ้ commander ครับผมคือ commander สามารถทำการสั่งการยิงเองได้ไงถ้า gunner ตายนะครับแต่ commander ยังอยู่มันสามารถยังยังมันยังสามารถทำการยิงเองได้ คือถ้าคุณเจออยู่ถ้าคุณอยู่ใน rate นี้นะครับพยายาม อย่างมากสุดนะคือทำให้ปืนมันพังนั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำเลยทำให้ปืนพังก่อนอย่างแรก แล้วก็ที่เหลือนะครับผมก็คือค่อยๆตะล่อมมันยิงก็ได้ ถ้าปืนมันพังต่อให้มี gunner หรือ loader ดีๆนะครับผมมันยังอยู่มันก็ยังมันก็ยิงไม่ได้ แต่ถ้าคุณยิงแล้ว คือไอ้ไอ้ gunner ตายหรือ commander ตายหรือใครสักคนตายนะครับผม มันยังอยู่อะไรเงี้ยนะครับมันเราก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่านะมันก็ยังยังสามารถทำการยิงได้เองเองเองได้เอาง่ายๆ โอ้ ฝั่งนู่น ไม่มีใครมอยเหรอฝั่งนู้นอะ ไลแคทถ้าผมจำได้ตอนนั้นน่าจะอยู่ แปดจุดห้า เอ้ย แปดจุดเจ็ด โอเค ไม่มี ก็รอดไป การเช็ค ฝั่งทางฝั่งนู้น โดนหนักเหมือนกันนะเนี่ย ทางฝั่ง A ฝั่งเราโดนหนักมากเลย ผมว่าศัตรูมัน <coughs> โดนดันไปถึงจุดเกิดแล้วล่ะอู้ยไม่ก็เกือบตาย
Need backup.
Attention to the designated grid zone.
Repairing.
Wir brauchen Artillerieunterstützung.
เอ โฟร์ อี <coughs> บินมาจากไหนวะเนี่ย
Attention to the map. We have most of the zones. Just keep it up, and victory will be ours.
ทางฝั่งนี้ไม่มีใครมานะ แต่มีร่องรอยของการต่อสู้แถวๆนี้ คาดว่าน่าจะมีคนพยายามเล่นแนวนี้อยู่ แต่น่าจะพลาด
Most of the strategic zones are captured.
พลาด เลือกไกด์หน่อยแล้วกัน ห้าเจ็ดสี่ เก้าสิบ ไม่น่าจะเป็น เอ เอ หรืออะไรสักอย่างแถวนั้นแหละ
Thanks.
อ๋อ มันอยู่ฝั่งนู้นเลย ผมกลัว <coughs> ผมกลัวตรงที่แบบว่ามันจะมีคนอ้อมมาข้างๆนี่แหละ อะไรสักอย่าง What the fuck โห แทนเดม ไม่ต้องสืบครับผมอันนี้ โอเคทุกท่านนะครับผมสำหรับ C สอง A หนึ่ง นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นนะครับ ว่าตัวนี้มันคือตัวอีเวนต์ มันตัวที่ตัวนี้นะครับ มันอยู่ในตรงนี้นะครับผม อยู่ทางฝั่งของเยอรมันนะครับ แฟชั่นเยอรมันนะครับ แต่ว่ามันเป็นสัญชาติของ Canadian หรือ canada นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ ได้จากการทำอีเวนต์นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้นะครับ มันยังมีขายใน market หรือเปล่า ใน market ที่ว่านี่ก็คือเป็นไกจิน market นะ ไม่ใช่ store นะครับ store ก็คืออีกอันหนึ่ง market ก็คืออีกอันหนึ่ง market เนี่ยนะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า แต่ถ้ามีผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ โอเคครับท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขออนุญาตวิเท่านี้ สวัสดีครับ